สวัสดีครับผม ก็ มาพบกับผมจักรครับ นะฮะคลิปนี้ คลิปนี้ผมจะ เอาภาพและบรรยากาศตอน เอ่อทำโรงทานหลวงพ่อพาทำโรงทาน เล็กๆ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะฮะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวเล็กๆก็ก็เยอะเหมือนกันได้เยอะอยู่ ส่วนจะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ก็อย่าลืม ถ้าดูแล้วก็ อย่าลืมอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เริ่มต้นก็ เอ่อตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยว ก็จะมียายหลอด ยายหลอดแกมา ก่อนเพื่อนเลยแกมาแต่เช้ามาตั้งหม้อไว้ เตรียมลูกชิ้นเตรียมน้ำ น้ำซุป ไว้เรียบร้อย อันนี้ก็ลูกชิ้น อันนี้เป็น น่าจะซื้อแยกมา อันนี้ ยายหลอด เสื้อลายๆสีส้มนี่คือยายหลอดนะ หั่นผัก เตรียม อันนี้ตอนนี้ยังเช้าเช้า น่าจะหกโมงหกโมงครึ่ง อันนี้ผักบุ้งผักบุ้งลวก น่าจะผักบุ้งลวก นี่ยายอ้วน มาสมทบอันนี้สายสาย สายสายเริ่มออกมา อันนี้คือกลุ่มเด็กที่ขาประจำที่มา
ลบให้หยังนั่นล่ะ
ทุกครั้งที่หลวงพ่อเปิดโรงทานก็จะมีคนนี้ เด็กๆเริ่มเป็นโตเป็นสาวแล้วอายกล้อง
มากิน
ดูอายกล้องไม่รู้จะอายทำไมนะ
กินรถ ถ่ายไปลงช่อง YouTube อ่ะ
โตเป็นสาวแล้วมีแฟนแล้ว แต่สามคนนี้ยังไม่มีนะสามคนเมื่อกี้
ผู้เฒ่าอยากอายกล้อง
<laughs> พูดถึงสามคนนี้นะฮะมีแฟนแล้ว น่าจะอายกล้อง สามสี่คนห้าคน
เบรกไว้ก็ได้หั่นล่ะ
อันนี้ยายหลอดกับยายเติง น่าจะมาลวกเส้น ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว ลวกเส้นไว้เพราะว่าเริ่มสายแล้ว ก็คนก็จะทยอยมา เตรียมการ ก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็สามารถ มากินได้แล้ว ก็เตรียมลวกลวกเส้นไว้แล้วก็ ห่อทำเป็นห่อเป็นห่อไว้ เผื่อเขากินแล้วคนที่มา กินกินเรียบร้อยแล้วก็ให้เขาหยิบไปด้วย เส้นก็ ก็มีพวกผม อันนี้ลูกชิ้นนะฮะ ก็ เยอะครับ ลูกชิ้นนี่เยอะมาก กินได้อย่างจุใจเลยทีเดียว <laughs> พูดถึงเส้น เส้นเอ่อ พวกผมซื้อมา เป็นตั้ง ตั้งใหญ่ ซื้อใน Shopee มันก็เหลืออยู่ตั้งกว่าตั้งหนึ่ง แล้วก็ ซื้อมาเพิ่มอีกหลายห่อเหมือนกัน ก็ถือว่าเยอะนะฮะช่วงนี้ อันนี้ แอบถ่าย แอบถ่ายเด็กๆอีก อีกที เพื่อไม่รู้ตัวจะได้ไม่ต้องอายกล้อง <laughs> ก็จะมา ไม่เยอะครับ เด็กก็จะเยอะกลุ่มนี้แหละ นอกนั้นก็มี ผู้ชายมาก็ มาเป็นกลุ่มมากินแล้วก็ไป นี่ลูกชิ้น เห็นแล้วก็ยัง เอ่ออร่อย อร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวอร่อย แล้วก็ ลูกชิ้นนี่เยอะ ยังอยากกินอีกอยู่เลย <laughs> อร่อยมาก ถ้ามีช่วงท้าย ก็มีช่วงท้ายนี่ คน คนมา อันนี้ อันนี้คน คนมากินแล้วก็ รอห่อนะ ผัก ผักก็เยอะ ที่ยังลวกที่ ดูในหม้อก็ยังเยอะนะฮะ ยั่วน้ำลายจริงๆนะฮะ <laughs> ยั่วน้ำลายดีจริงๆ น้ำซุปก็อร่อย นี่ก็ เป็นภาพ ที่ <laughs> ไม่ได้ถ่ายไว้หมดนะฮะ อันนี้ก็ตอนกลับบ้านละ ก็มีภาพเก็บภาพไว้แค่นี้เพราะว่าทำโน่นทำนี่ ก็ไม่ได้ถ่ายตลอดนะฮะ สองคนนี้ก็ เก็บ สัมภาระเก็บอะไรเรียบร้อยก็ค่อยกลับ นี่คือยายตึงเดินกลับนะ ก็เป็น ประมาณนี้ครับ เป็นเป็นภาพของโรงทานเล็กๆ ก็ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวดูลูกชิ้นแล้วก็ ยั่วน้ำลายได้จริงๆ <laughs> อร่อยมากนะ บอกเลยว่าอร่อย กินได้อย่าง จุใจเลยทีเดียว เด็กๆนี่ก็กิน น่าจะกินกันหลายรอบอยู่เหมือนกัน กินแล้วก็ หิ้วกลับบ้านไปด้วย นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ ก็น่าจะมีแค่นี้นะฮะ จะเป็นภาพบรรยากาศ เป็นเอามาให้ดูกันธรรมดาเฉยๆนะฮะ ก็ไม่ได้ทำคลิปมาพักหนึ่งแล้ว <laughs> ก็ยังไง ก็ยังไงก็อย่าลืมกด กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมันก็ยัง เดี๋ยวจะหาเวลาหาทำคลิปลงเรื่อยๆแหละมันมันคิดไม่ออก <laughs> ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เอาไว้แค่นี้แล้วกันคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม